มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต สัมมนา ปรับ Look อย่างไรให้พร้อมสู่อาชีพ บริการระดับสากล เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2563 สาขาวิชาการจัดการธุรกิจโรงแรม คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดสัมมนาหัวข้อ ปรับ Look อย่างไรให้พร้อมสู่อาชีพบริการระดับสากล โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัย ทุมทอง รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ เป็นประธานเปิด ร่วมด้วย อาจารย์ดร.เชิดชัย กลิ่นธงชัย อาจารย์ประจำสาขาวิชาการจัดการธุรกิจโรงแรม ตลอดจนบุคลากร และนักศึกษาเข้าร่วม ที่ห้องประชุม NS Convention Hall คณะวิทยาการจัดการ ในการนี้มีนาวาอากาศตรีวิเชียร พึ่งตน กัปตันการบินไทย เป็นวิทยากรบรรยาย สำหรับการสัมมนาดังกล่าว สาขาวิชาการจัดการธุรกิจโรงแรม จัดขึ้นเนื่องจากการทำงานบริการในทุกระดับนั้น บุคลิกภาพถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จ เพราะช่วยพัฒนาภาพลักษณ์ที่ดีจากภายในสู่ภายนอก บุคลิกภาพจึงเป็นองค์ประกอบสำคัญในการทำงานด้านบริการ โดยเฉพาะการให้บริการนักท่องเที่ยวต่างชาติ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษา จึงได้เชิญวิทยากรที่มีประสบการณ์ในด้านสายงานบริการ และการท่องเที่ยวระดับสากล ให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมสัมมนา และได้แนะแนวแนวทางในการปรับตัว ปรับรุก ปรับ attitude ให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมที่หลากหลาย เพื่อให้สามารถเข้าสู่การเป็นบุคลากรด้านงานบริการระดับสากล
ก็ไปเรียนปริญญาโทนิด้าสาขาท่องเที่ยว ก็พี่จะมาพูดถึงเรื่องอุตสาหกรรมการบินครับ อุตสาหกรรมการถามเขาเลยมาจับว่าเราไม่ผ่านเรื่องลายเส้นนักบินเรื่องของต่างๆทั้งหมดเราตรงนี้ไม่ผ่านกฎหมายพอไม่ผ่านกฎหมายก็คือว่าแบบว่า ไอ้รัฐบาลเราอ่ะคนถือกฎ